สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 7-13 มีนาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวมีนจะมี จินตนาการนะคะ อาจจะมีอารมณ์ศิลปิน เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ หรือว่ามีฝันสังหรณ์แปลกๆ หรือแม้กระทั่งมีลางบอกเหตุ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ บางรายอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนา เรื่องของสิ่งลี้ลับบางอย่าง เรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การงานภาพรวมไม่หวือหวามากนักนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุให้ล่าช้าหรือว่าต้องรอคอยไปบ้าง สัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการใช้จินตนาการหรือว่าการเคลียร์งานทำงานในยามค่ำคืนนะคะ ใครที่ทำงานสายกลางคืนนะคะ ก็จะถูกโฉลกสามารถได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ชาวมีนนะคะ เหมาะกับการใช้วาทศิลป์หรือใช้เรื่องของเสน่ห์คำพูดนะคะ เพื่อดึงดูดทรัพย์หรือว่าโชคลาภเข้ามาให้คนหลงไหล หรือว่าใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มาช้าแต่ชัวร์เป็นช่วงที่อาจจะต้องล่าช้า แต่ว่าต้องอดทนนะคะ รอคอยก็มีเกณฑ์ได้รับความมั่นคง ถ้าใครที่เทรดหุ้นหรือเป็นนักลงทุน ช่วงนี้ต้องดูพื้นฐาน ดูเรื่องของข่าวสารให้ชัดเจน ใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจหรือว่าลงทุนค้าขายเพิ่มเติม ช่วงนี้ให้ดูเงินในกระเป๋า ดูรายรับที่มีอยู่ให้ดีนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดโชคลาภในระยะยาวได้นะคะ สุขภาพช่วงนี้เลือดลมแปรปรวนนะคะ บางรายเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่างๆ หรือว่าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะได้ตรวจเช็คสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่านอนดึกมากเกินไปนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ ให้ดูให้ดีว่าโสดจริงหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นการหลงเสน่ห์ชั่วคราว หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3 หรือเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ มีคนหมายปองเยอะ อาจจะเป็นคุณเอง หรือว่าเป็นคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ถ้ามีเรื่องน้อยใจนะคะ ก็เหมาะกับการหาเวลานะคะ ปรึกษาหรือว่าเคลียร์ปัญหากันนะคะ ก็ขอให้ใช้สติอย่าใช้อารมณ์ก็จะผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ